สวัสดีครับ ผมเล็กชัยสิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ในวิดีโอตอนนี้นะครับ เราก็จะมาต่อกันเกี่ยวเรื่องของการทำตัว Google Map นะครับ การติดตั้ง Google Map บน iOS Platform นะครับ ในเวิร์กช็อปนี้เราจะมุ่งเน้นเกี่ยวเรื่องของการทำ User Interface คร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือการวางโครง การทำพวก ไอ บี Outlet นะครับ แล้วก็ Application นะครับ เอาละ เรามาดูกันเลยนะครับ อย่างแรกก่อนนี่คือตัว Storyboard นะครับ ของตัวโปรเจกต์ตั้งต้นนะครับ ก็เราจะทำโครงสร้างแบบนี้กันดูนะครับ ผมทำการสวิตช์ไปที่โปรเจกต์ตั้งต้นเรานะครับ ในเคสนี้ผมจะทำการ disable ตัว auto layout ทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการ enable ทีหลังเพื่อให้ง่ายต่อการจัดวาง layout นะครับ เพราะเวิร์กช็อปนี้เรามุ่งเน้นที่ตัว Google Map นะครับ แล้วก็มุ่งเน้นที่เป็นมือถือเป็นหลักนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องมาเก็บตกเรื่องการทำ Auto Layout ในภายหลังอีกทีนึงนะครับ ถ้าเกิดทำตอนแรกเลยเนี่ย จะทำให้การ development หรือ ยู ไอ ค่อนข้างจะวุ่นวายนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดคนที่ยังไม่ชินมากเท่าไหร่นะครับ เกี่ยวกับการทำเรื่อง Auto Layout เอาล่ะ เรามาดูกันนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ เราจำเป็นต้องมี navigation อยู่ด้านหน้านะครับ ก็ในเคสนี้ผมจะไปที่ตรงบริเวณที่เรียกว่า editor นะครับ ไปที่ embedded นะครับ แล้วก็มาที่ผมกด select ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า navigation จะมี navigation ต่อท้ายให้ละ เห็นไหมครับ ผมต้องการอีกหน้าหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ทำการลากเข้าไปก่อนนะครับ เอาละในหน้านี้นะครับ ผมจำเป็นต้องวางโครงสร้างแบบนี้นะครับ ในเคสนี้มาดูกันว่าโครงสร้างแบบนี้เป็นยังไงนะครับผมจะทำการ disable ตัว navigation bar และใช้ toolbar มาแทนนะครับ เอาละ ก็ select ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการ hide ตัว navigation bar นะครับ เลือกเป็น none นะครับ แล้วผมจะใช้ toolbar มาแทน เพราะว่ามันง่ายต่อการจัดวางองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อันนี้คือ toolbar นะครับ ลากมาปล่อย การกะนะครับ เอาละหลังนั้นต่อนะครับ เราจำเป็นต้องทำการวางโครงนะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีตัว ยู ไอ bar bottom item สอง ตัว คือตรงซ้ายขวา แล้วก็มีตัว segment control อยู่ตรงกลางนะครับ ผมจะทำการเอาตัวนี้มาวางก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัว segment control มาปล่อยนะครับ ปึ๊บนะครับ ปล่อยละ segment control นี่เราจำเป็นต้องมี สอง ตัวนะสามตัวใช่ไหมครับ เราก็ทำการกด drill down make sure ตรงนี้ถูกเลือกนะครับทำการเพิ่มเป็น สาม นะครับ โอเค ผมจะทำการยืดนะครับ กดด้านนอกก่อนนะครับ กดอีกทีนึงนะครับ แล้วทำการ select ตัว ยู ไอ bar นะครับ เอาล่ะ ในเคสนี้ผมทำการไฮไลท์นะครับ การวางเข้าไปนะครับ select line นะครับ ทำการวางเข้าไป แล้วก็ hybrid นะครับ ทำการวางเข้าไป เอาละหลังนั้นนะครับ เราจะมีรูปภาพที่ต้องทำการ Copy มานะครับ ในเคสนี้ผมจะขออนุญาตสร้างกลุ่มนะครับ ของ Image เพื่อใช้ในการ Copy รูปภาพที่จะมาโปรเจกต์ต้นแบบนะครับ เอาละผมเป็นที่โปรเจกต์ต้นแบบนะครับทำการไฮไลท์รูปภาพนะครับ ปุ๊บได้ละทำการโยกมากด Command Grab ครับ ปุ๊บนะครับ อย่าลืมที่จะติ๊กตัว Copy นะครับ กับ Add to Target นี่นะครับ เรียบร้อยละ เอาละผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ อย่างแรกก่อนก็ ตัวปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม Animation ผมใช้รูปที่ชื่อว่านะครับ Panorama นะครับ ผมก็กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งที ลบไตเติ้ลทิ้งครับ กดนี้แทนนะครับ ได้ละ ในขณะที่ ตรงนี้จะเป็นไอคอน Search นะครับ ปึ๊บนะครับ เอาละในเคสนี้เราได้ส่วนบนละ ในตรงนี้จะมีตรง banner นะครับ เป็นรูปภาพธรรมดา ในกรณีรูปภาพนี่ผมขออนุญาตกด Command C นะครับ แล้วก็ Command V มาปล่อยที่หน้านี้เลย ได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเค ถัดมาคือพื้นที่ด้านล่างนะครับ อันนี้เราจะเอาตัว ยู ไอ นะครับเขาเรียกว่า ตัว ยู ไอ View นะครับ ลากมาใส่แทน นี่คือ ยู ไอ View นะครับ แล้วเดี๋ยวเราทำการเขาเรียกว่าเปลี่ยนคลาสของ ยู ไอ View เนี่ยมาเป็นตัวที่เรียกว่า นะครับ Google Map Service นะครับผมเรียกว่า Google Map แล้วกันนะครับ Google Map เอส ดี เค Map View นะครับ มาเปลี่ยนทีหลังนะครับ ผมจะลากเป็น ยู ไอ View ธรรมดานะครับ แล้วค่อยมาทำการเปลี่ยน type มันนะครับทีหลัง ให้เป็น type ของตัว Google Map View นะครับ ลากมาปล่อย เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นไว้ตรงนี้ครับ เราจะทำการเปลี่ยนเป็นคำว่า จี เอ็ม เอส นะครับ Map View ซะ เอาละซึ่งไอชื่อนี้มาได้ไงนะครับ ชื่อนี้คุณมาได้เนื่องจากนะครับ คุณมีการ add ตัว Google นะครับ Map Framework เข้าไปจำได้ปะจากเวิร์กช็อปตอนแรกที่เรามีการติดตั้งนะครับ ตัวตอนที่สองนะครับ ที่เรามีการติดตั้งตัว Framework เข้าไปนะครับ ในเคสนี้ก็จะมีตัว header อยู่ของตัว Google Map นะครับ View นะครับ เอาละในเคสนี้เราจะต้องทำการสมมุติว่าถ้าเกิดเรากดปุ่ม Search นะครับ ให้มันวิ่งมาที่หน้านี้ เราก็ต้องทำการลิงก์นะครับ ตรงนี้ ตรงไอคอนนี้นะครับ ว่ากดปุ๊บให้มาที่หน้านี้นะครับ ผมเลือกเป็นแบบ push นะครับ เอาละผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ ในเคสนี้ผมต้องมาที่หน้านี้แหละนะครับ ที่หน้านี้ก็จะเป็น layout แบบนี้นะครับ ก็ banner เหมือนกันครับ ผมขออนุญาตก๊อปมาเลยนะครับปุ๊บมาวางนะครับ จะได้ไม่เสีย เวลามาก ผมมีปุ่ม back ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น button ธรรมดานะครับ เป็นปุ่มธรรมดา button พวกเราสามารถตรวจสอบเองได้นะอย่างที่บอกนะครับเวิร์กช็อปนี้เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นฐานการเขียนแอปบน iPhone มาแล้วนะครับ แต่ยังไม่รู้วิธีการเขียน map นะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Label นะครับ แล้วก็เป็นพวก Text Field นะครับ ตัว Label นะครับผมก็ก๊อปมาวางเลยแล้วกันนะครับปุ๊บต่อด้วยตัว Text Field นะครับ Text Field นี่เดี๋ยวผมจะทำการลากมาปล่อยเองแล้วกันครับ เพราะจะมีการปรับแต่ง User Interface เล็กน้อยนะครับ ในเคสนี้ Text Field นี้ครับทำการวางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมทำการปรับแต่ง User Interface นิดนึงนะครับ ก็เลือก border เป็นแบบ borderless นะครับ ก็คือไม่มี border แล้วก็เปลี่ยน background ในเคสนี้ background เป็นชื่อว่าอะไรนะครับ ผมใส่ชื่อนี้นะครับ background ผมให้ทาง graphic designer นะครับทำรูป background มาให้ ก็มาดูกันนะครับว่ารูป background หน้าตาเป็นยังไงนะครับ นี่คือรูป background นะครับ เราสามารถให้ทาง graphic designer นะครับ หรือเราทำเองก็ได้นะครับ ไปทำการตัดรูปแบบนี้มาเพื่อให้มันดูเข้ากับธีมของแอปเรานะครับ นี้ก็จะได้ละเรายังขาดปุ่มนะครับ ก็ผมทำการก๊อปปุ่มมาใส่นะครับ เช่นเดียวกันครับ ปุ่มเราก็จะเลือกสไตล์เป็นแบบ custom นะครับ เพื่อให้ไม่มี border แล้วก็เอา text นะครับ text ยังคงมีอยู่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะใส่ background ให้มันนะครับ ในกรณีนี้ปุ่ม background นะครับ ผมจะเป็นชื่อว่า button นะครับ background เอาล่ะใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็ทำการจัดวางให้พอดีคำนะครับ ในเคสนี้ผมเป็นคำว่า forward นะครับปุ๊บนะครับ โอเค ได้ละ ก็ทำการนะครับโคลนชุดนี้มาอีกชุดหนึ่งกดปุ่ม option ค้างไว้แล้วลากครับปึ๊บโคลนได้ละทำการย่อนิดนึงนะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของ latitude กับ longitude นะครับ โคลนมาอีกชุดหนึ่ง ปุ่มก็เช่นเดียวกันครับ โคลนมานะครับ ผมโคลนมาละสองชุดนะครับทำการจัดวาง อันนี้ก็จะเป็นคำว่า revert นะครับ ก็ในเบื้องต้นก็จะมีเรื่องของพวกหินอะไรต่างๆ นี่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมจะทำการเอา table ไปปล่อยนะครับ table ก็จะมีตรงนี้นะครับไปปล่อย ในกรณีที่เราทำการค้นหา เราก็อยากจะทำการโชว์ข้อมูลนะครับ มาลงบน table ก่อนนะครับ อันนี้คร่าวๆแบบนี้นะครับ เอาละในเคสนี้ผมขออนุญาตก๊อปนี้มาเลยแล้วกันนะ ไม่มีข้อมูลเขาเรียกว่าในการ test นะครับ อันนี้ก็มีอยู่ตรงกลางนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ก๊อปมาใส่นะครับก๊อปมาใส่นะครับ เอาละทำการปรับขนาดให้เล็กลงนิดนึงนะครับ สิบสองก็พอนะครับ ให้อยู่ center นะ สิบเอ็ด สิบสอง วันนี้นะครับ เอาละหนึ่งอันเรียบร้อยละในแค่นี้ผมจะลองทำการตรวจสอบด้านบนนิดหนึ่งนะครับ ว่าเรามี error อะไรไหมนะครับ มี broken link ไหมเพราะเนื่องจากผมมีการก๊อปเข้ามาจะมีปัญหา เอาละไม่มีนะครับ ผมจะลองกด run ดูนะครับว่าสามารถ run ได้ไหมนะครับ คร่าวๆดูก่อนนะครับ ในเคสนี้เราจะทำการจำลองตัว simulator เป็น iPhone ห้า นะครับ เมื่อทำการ run ขึ้นมาคุณจะเห็นว่าตัวแผนที่มันจะมาบดบังทั้งหมดเลยทำไมกราฟิกไม่เหมือนกันนะครับในเคสนี้เนื่องจากคราวที่แล้วเนี่ยเรามีการเขาเรียกว่า copy code นะครับ ที่มาจากทางตัวอย่าง Workshop นะครับของทางเว็บไซต์ของ Google เนี่ย ซึ่งในเคสนี้คุณจะเห็นว่ามันมีการสร้าง Map View นะครับที่เป็นของ Google ขึ้นมาเองเลยนะครับเนี่ยคือ Map View สร้างมาเอง แล้วก็เอาตัว Map View เนี่ยไปทำการยัดทับเข้าไปใน View ดังนั้นมันก็เลยเหมือนกับเป็นการ replace View นะครับที่มีอยู่ นะครับก็จะเห็นว่า View ที่เรามีอยู่ในตรง Storyboard นะครับผมจะเปิดให้ดูนะครับ มันจะเป็น View ตัวนี้เห็นไหมนะครับโดยง่ายคือหน้านี้ข้างหน้ามันถูกทับโดยนะครับโค้ดตรงนี้ นั้นถ้าเกิดคุณอยากจะให้มันเห็นนะครับ อย่างแรกก่อนคุณก็จำเป็นต้องทำการคอมเมนต์ตรงนี้ทิ้งก่อนนะครับ แล้วก็อย่างแรกก่อนก็คือต้องทำการ hide ตัว อะไรครับ navigation bar ถูกต้องไหมครับ ก็คือ self navigation bar นะครับ ก็ hide navigation bar นะครับ เท่ากับ true ซะนะครับ ลองรันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูซิว่า layout มาอย่างนะครับ จะเห็นว่ามาละ ผมกดปุ่มนี้หน้านี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันวิ่งไปที่หน้าหนึ่งนะครับ แต่กดปุ่ม back นี่ยังไม่กลับมา เพราะยังไม่ได้ wire logic นะครับ เอาละนะครับวิดีโอชุดนี้ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นเรื่องของการวาง layout ง่ายๆ เดี๋ยวในตอนหน้าเนี่ย ผมจะมาพูดเรื่องการทำ outlet นะครับ แล้วก็การทำให้ map เนี่ยมันโชว์ขึ้นมาใน boundary ที่มันเหมาะสมนะครับ ในเคสนี้คุณจะเห็นว่าหลังจากที่ผมแทน view นะครับ ไปเรียบร้อยเนี่ย map มันก็ ก็ ก็เขาเรียกว่าขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นเหมือนกัน แต่ว่า นะครับพวกปุ่มเปิมอะไรพวกนี้ยังไม่ทำงานนะครับ แล้วก็ layout outlet เรายังไม่ทำการ outlet เดี๋ยวจะมาทำการ outlet กันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราหยุดวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ